อยากจะให้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนหลังจากฉีดอัลตร้ากรีนมาสามสัปดาห์นะครับ ก็เนี่ยนะฮะ ใบเขียวเป็นมันเป็นมันเลยนะครับแบบนี้นะ เป็นมันเลยนะครับ เอ่อ ใบใหญ่เขียวเป็นมันนะฮะ มันเข้มนะครับ ลักษณะเป็นมันนี่คือความสมบูรณ์ของโกโก้นะครับใบ เขียวเข้มเป็นมันนะ นะครับดูต้นอื่นบ้างนะครับ ประมาณนี้เลย ครับเปลี่ยนแปลงโว้เนี่ยฮะเห็นชัดเจนเลยนะเขียวเป็นมันครับ มันเข้มครับ ใครที่ทดลองสีฉีดยี่สิบสวน ให้ดูตัวอย่างนะครับว่าเหมือนผมไหมดอกเยอะมากเลยครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยอะ แต่ดูการจะติดลูกในอนาคตเนี่ยนะครับว่ามันจะประมาณไหนเพราะเป็นดอกตูมอยู่บานมีบางส่วนนะครับว่ามีการผสมเกสรโอเคไหม แต่ใบเป็นมันเนี่ยโอเคเลยนะครับเนี่ยทุกต้นเลย ใบเป็นมันเข้มครับ เออเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากครับ พอดีว่ายืนล้างจานแล้วเห็นมองเห็นโอ้มันมันเห็นความชัดเจนที่เด่นมากครับเรื่องใบเป็นมันนะฮะใบเขียวเข้มเป็นมัน ทุกต้นเลยนะ แต่การผสมเกสรยังยังยังไม่ผ่านนะฮะแล้วก็มีการสลัดลูกละต้นนั้นนะฮะสลัดลูกละ ลองดูเรื่องการเติบโตในอนาคตแต่ว่าไอ้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางใบเนี่ยโอเคเลยครับเขียวเข้มเป็นมันฮะ มันมันใบเข้มเป็นมันเลยครับโอ้สมบูรณ์สมบูรณ์ นะครับประมาณนี้เลยนะ นะครับอืม นี่คือคืออย่างที่ผมบอกครับว่า อัลตร้ากรีนเนี่ยนะครับไม่ไม่ใช่ยาวิเศษนะครับก็คือว่าเป็นตัวที่ จะไปช่วยเรื่องของ การปรับสภาพ พี เอช ของดินและน้ำนะครับแล้วก็ทำให้พืชเนี่ยสามารถดึงเอานะครับสารอาหารจากดินนะครับมาใช้ในการปรุงอาหารที่ใบเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นั่นคือ คุณสมบัติหนึ่งของในอัลตร้ากรีนนะครับ ก็ทดลองแล้วหลายๆส่วนก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการแทงยอดแตกใบดีครับใบเป็นเขียวเป็นมันนะครับ ก็ให้เห็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เขียนขีดอัลตร้ากรีนนะครับที่มีแคลเซียม สูงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ